สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คุณได้ 9 ถ้วยเขาได้เด็กถือดาบกลับหัวนะคะ วันนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคลาภเข้ามา มีเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของความรักนะคะ แฟนได้ไพ่เด็กถือดาบกลับหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เขาอะไม่ค่อยมี passion นะคะ แล้วก็อาจจะหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย เรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ อาจจะมีการน้อยใจหรือว่ามีการเถียงกันได้นะคะ มีพลังงาน This could be the one แล้วก็ within the next few months อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปนะคะ จะดีขึ้นภายใน 2-3 เดือนข้างหน้านี้เอง แล้วก็คุณสองคนเนี่ยมีพลังงานที่มีแนวโน้มจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องกังวลใจ คนโสดสนิทคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมีความรักใหม่ๆ คุณเสน่ห์แรงด้วยช่วงนี้ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาในวันนี้ยังหว่านเสน่ห์อยู่นะคะ ยังไม่มีความจริงใจยังไงรอเจอคนที่ใช่น่าจะดีกว่านะคะ